สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการรีวิวแกะกล่องนะครับ Galaxy S21 Ultra นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรครับมาเลยนะครับ คือมาสดๆเลยเพิ่งมาถึงเมื่อคืนเองนะครับ วันนี้ก็เลยมาเตรียมแกะกล่องกันดูนะครับ เรามาดูของแถมกันเดี๋ยวครับ ของแถมตัวแรกนะครับ Galaxy Buds Pro นะครับ ก็คือหูฟังบลูทูธไร้สายนั่นเอง ซึ่งสามารถทำให้การอัดวิดีโอของคุณเนี่ยดีมากขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ของแถมตัวอย่างที่2นะครับ คือ Smart Tag นะครับ คืออุปกรณ์ติดตาม สามารถวางไว้กับของที่เรา ชอบลืมไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจหรือว่า กุญแจรถต่างๆนะครับ อันที่3ก็คือตัว อะแดปเตอร์นั่นเองครับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็แถมมาเป็น 25 วัตต์นะครับ ตัวนี้ เป็นของแถมมา เราลองมาแกะกล่องกันดีกว่าครับ
โอเค เรามาแกะกล่องกัน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ เหมือน นิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค
แทน โอ้โห ข้างในก็จะเป็น มีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีกล่องอีกชั้นหนึ่งแผ่นแท้เป็นอย่างนี้เลย มันก็เหมือนกับว่าไม่ได้กันกระแทกมากนะครับ ตัวนี้ กล่องมันจะแบบ ไม่มีตัวกันกระแทกนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น พอดีล็อกกับกล่องที่เขาส่งมาให้นะครับ เราก็มาได้ละ S21 Ultra นะครับ ตัวนี้ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เพื่อนๆก็คงรู้สเปคกับการดูวิดีโออย่างอื่นไปของ ยี่ห้ออื่นไปแล้วนะฮะ 21 Ultra นะครับ เพื่อนๆก็คงดูการรีวิวสเปคของคลิปอื่นๆกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่วันนี้มารีวิวแกะกล่องช้าเนี่ยเนื่องจากมันเป็นสี เนวี่นะครับ ซึ่งต้องแบบว่า สั่งจองนะครับ แล้วก็ทำให้สินค้ามาส่งช้านั่นเอง โอเค แล้วก็จะมาแกะ กล่องกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แน่นอนนะครับว่าในกล่องก็จะไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ โอเค เรามาดูความสวยงามกันดีกว่าครับ เข้ามาก็จะเป็นหน้านี้เลย อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ มาโอ้โห เดี๋ยวเราจะมาให้ดูด้านหลังนะครับ Navy เป็นยังไงกันนะครับ โอ้โห สะท้อนแสงดีไหมฮะ น้ำเงินเข้ม โอเค โห ดูหรูมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว กล้องนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าสีเป็น สีลายลูกเต๋านะฮะ เป็นลายลูกเต๋า นะ โอเค โอ้โห ดูหรูหรา โอเค เราก็ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox นะครับ S21 ทีนี้เราจะมาอีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อมาก็คือ Smart Clear View นะครับ Smart Clear View Cover เป็นเคสนะครับ ครอบคลุมทั้งฝาหน้าฝาหลังของตัวเครื่องนั่นเอง เขาบอกว่าตัวนี้ นะครับก็จะเป็น มีการแบคทีเรียด้วยนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมา โอเค อ๋อ ตรงพลาสติกนี่นะฮะ มันจะเป็นตัว กล่องกระดาษข้างใน จะให้รู้ว่าเมื่อปิดฝาไปแล้วมันจะปรากฏหน้าอีกขึ้นมานะฮะ โอ้ เป็นเหมือน หนังนะครับ ที่ดูดีมาก กระจกตรงนี้ไม่ได้บางนะครับ โอเค เราลองมาใส่กันเลยนะฮะ อ๋อ พอใส่แล้วเราก็จะอาจจะไม่เห็นความสวยงามของฝาหลังตัวนี้นะฮะ เพราะมันเป็นแบบด้านนะครับ เป็นแบบ หนังสีขาว โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วคลิปหน้าเรามาดูรีวิวแกะกล่องกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ